I give you my heart.
ทุกคน morning นะคะ วันนี้เราจะมาทำ vlog นะคะทุกคน แป๊บหนึ่ง ตื่นขึ้นมานะคะทุกคนเราก็จะนอนเล่นโทรศัพท์ของเรานะคะ ดู TikTok ไปนะคะ แล้วก็เล่นไปทำอะไรไปด้วยนะคะ ก็คือแอมจะไม่อาบน้ำนั่นเองไม่อาบน้ำตอนเช้า <laughs> ถ้าไปโรงเรียนแอมจะอาบนะ แต่ถ้าเกิดอยู่บ้านเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์แอมจะไม่อาบ แต่แอมจะไปอาบตอนเที่ยงแทนนะคะ เพราะตอนเช้านี่มันแบบหดหู่มาก หนาวไม่ไหวแล้ว หนาวแบบหนาวแบบหนาวโคตรหนาวทุกคน ก็ขอไปดู TikTok ก่อนนะคะ ก็คือเราสามารถดู TikTok ได้ประมาณ 6 ชั่วโมงเต็มอะก็คือดูได้ดู YouTube อะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะดูอะเยอะมาก เออ นั่นแหละ แล้ววันนี้เราก็มีงานทำด้วย แล้วก็ได้ค่าจ้างด้วยนะคะทุกคน เยี่ยมปะเยี่ยมปะเดี๋ยวจะพาไปนะคะ แต่ขอดู TikTok อะไรก่อนนะคะทุกคน ไปแหละ เพราะว่าถ้าเกิดเราถ่ายให้ดูอะเมมก็จะเต็ม เมมในโทรศัพท์ แล้วก็จะติดลิขสิทธิ์ด้วยนะคะทุกคน ใน TikTok ลิขสิทธิ์เยอะนะคะ ไปแล้ว นี่นะคะทุกคนเราก็ไปซื้อข้าวมานะคะ หิวมาก หิวมาก คือมื้อเช้านะคะ เป็นมื้อเช้าที่สำคัญที่จะไปเลี้ยงสมองเปล่าหรอกตอนไปโรงเรียนเราก็ไม่ได้กินนะคะ <laughs> เราก็ไม่ได้กินทุกคนเราไม่ได้กินทุกเช้าเลยอะเราก็ไม่หิวด้วยแล้วเราก็แบบสะอิดสะเอียนเวลากินแล้วจะปวดท้องยังไงก็ไม่รู้นั่นแหละ วันนี้เราหิวแบบไม่รู้อะอยากกินก็กินนะคะทุกคน ก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ คนค่ะ เราก็ลืมบอกไปเลยนะคะว่าเราอาจจะทำบอกค่ะทุกคนอาจจะดูอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันอยู่ในคลิปใช่ไหมแต่เราจะขอตัวไปอาบน้ำนะคะ ตอนนี้ก็7 โมงแล้วก็สายอยู่แล้วนะคะ ไม่เช้าแล้วนะคะ ไปแล้วเพราะเราขี้เกียจอาบน้ำตอนเที่ยงแล้วนะคะทุกคน ไปอาบน้ำกันจึ๊งนี่ทุกคนเราอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่เสื้อกันหนาวด้วยเพราะว่าวันนี้เรารู้สึกหนาวนะคะ เรารู้สึกว่ายางมัดผมนี้มันอาจจะไม่ดีนะ เราจะใช้ยางอันนี้นะคะ เราจะใช้ยางเส้นเดียวมัดเป็น9ผมนะคะ9ผมใช้ยางแค่เส้นเดียวก็ได้ เป็นยางแบบนี้นะคะทุกคนยางแบบนี้ก็ได้ แต่ขอแบบนี้นะคะ ขอแบบนี้ มัดให้แน่นๆอ่ะ ให้แน่นเท่าที่จะแน่นได้ อุ้ยทำไม โอ้ย ก็เกล้าผมก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่าย ม้วนไปเลย มัด รวบปกติแต่ขอแน่นๆ เน้นๆ สูงๆ ประมาณนี้ แล้วก็ม้วนค่ะ ม้วนจุกไปเลยค่ะ ม้วน9ค่ะ จุก9ค่ะ หรือเราจะไว้อย่างนี้ก็ได้ แต่แอมก็คือรำคาญผมนะคะ แต่แอมชอบที่มีผม ก็ไม่ได้รำคาญอะไรหรอกนั่นแหละ มันจะเหลือปลายตรงนี้ได้ไหม แล้วก็เอามันมาเก็บมุมนะคะ ยัดลงไป ข้างใน ก็จะได้ เดี๋ยว ได้แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ นี่เรากำลังเดินออกจากบ้านนะคะ เดินไปที่ต่างๆ โอ้ เช็ดกล้องก่อนไม่ได้เช็ดเลย โอเค นี่ทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ร้านแล้วนะคะ แกมา แกมา วันนี้อยากตื่นแต่เช้า อยากตื่นแต่เช้าค่ะทุกคนสถานีต่อไปคือสถานีหลับค่ะ นอนค่ะ sleeping ค่ะ ไปนอนแล้ว บาย ไปเจอกันอีกกี่โมงก็ไม่รู้น่าจะเที่ยงเลยแหละ ยาวๆ หลับยาวๆค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะไปใช้สครับกันค่ะทุกคนสครับที่แอมขายอยู่นะคะ ราคาก้อนละ 12 บาทเท่านั้นไม่ต้องรอถามใครค่ะ สั่งเองได้เลยนะถ้ามีตังค์ 12 บาทเท่านั้นค่ะ วันไหนวันดีนะคะ มีค่าส่งฟรีนะคะ สมัครเป็นตัวแทนได้ที่ 10 ก้อน 60 บาทนะคะ นี่ทุกคน ลองไปซื้อดู ลองมาซื้อนะคะ ทุกคนลองมาใช้ดูน่าจะใสเหมือนแอมนะคะ ผิวก็จะใสเหมือนแอมนะคะ รูปดีมาก ใครก็ทักว่าแบบผิวลูกคุณหนูอ่ะ แต่ว่าผิวด้านมากนะคะ นี่เราจะมาใช้สครับ2ตัวนี้นะคะ จริงๆอ่ะ ใครใช้เปลืองก็ใช้2ก้อนได้เลยนะคะ ใน2ขานะคะทุกคน แอมก็ใช้เปลืองแหละ ก้อนนี้คือหายากมากนะคะ กว่าจะได้มาก็ต้องแย่งชิงมานะคะทุกคน ตัวนี้ก็คือมาแบบยากมาก หายากมาก ก็คือขายหมดน่ะ ขายหมดเลยอะทุกคน เลขอย.มีนะคะ สามารถทักมานะคะ แล้วก็เอาไปตรวจสอบเองได้เลย เผื่อไม่เชื่อ เผื่อว่าตัดต่อ ตัดต่อ ตัดต่อ เอาไปตรวจเองได้เลยค่ะ ที่ไหนนะ Google นะคะ ซื้อแปลว่า อะไรวะ นั่นแหละ อยากให้ทุกคนรู้อะว่าตรวจสอบเลขที่จดแจ้งนะคะ ผู้บริโภค ก็นั่นแหละ ก็ใส่หมายเลขที่ให้ไปนะคะ ก็มีอยู่แน่นอนค่ะ 100 ล้านเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มันกำลังถ่ายคลิปอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นสครับนะคะ เมื่อกี้แม่ทัก
300อะไรเมื่อเช้ามา
ก็หนูให้แม่เก็บอ่ะ แม่ไม่พูด หนูถาม หนูบอกแม่ แม่ แม่เก็บให้หน่อย แม่ก็พูดกับหนูว่า ฮะ อะไรนะ
อ้าวแล้วใครเปิดไฟทำไมเนี่ย
แล้วก็พูดว่า ฮะ อะไรนะ ฮะ อะไรนะ อย่างเงี้ย หนูก็แบบ ไม่พูดแล้ว
อะไร
นี่นะคะทุกคน
ง่ายนะแอม
นี่นะคะทุกคนสครับนะคะ ก็ใครจะขัดแห้งๆก็ได้แต่มันจะบาดผิวอะ แต่ผลลัพธ์มันก็ดีกว่านะ ถ้าเกิดสักแห้งๆอะ นั่นแหละอย่างที่รู้กัน นี่นะคะทุกคน ก็ขัดไปเลยค่ะขัดแล้วก็ตบยืดๆด้วยนะคะมันสามารถยืดได้ด้วยทุกคน คือแบบ บ้านไหนเล่นสลามก็คือแบบ ตัวนี้คือช่วยได้เลยสำหรับแบบการเลิกสลามนะคะมาหันมาใช้นะคะบางคนอาจจะแบบว่าเล่นสลามเนี่ยมันจะมีผลนู่นนี่นะนะคะทุกคนก็ใช้ตัวนี้นะคะไป ไอ้นี่นะคะทุกคนไป ลองไปซื้อดูนะคะทุกคน ไปซื้อดูนะคะ นี่นะคะทุกคน ก็มันสามารถยืดได้สำหรับคนที่จะเล่นสลามนะคะทุกคนก็แบบมันสามารถเป็นสลามได้อะหรือว่าทุกคน นี่นะคะขัดไป ใช้การใช้แบบเปลืองๆนะคะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดี ดีแสนจะดีดีนะคะทุกคน ขัด ขัดไปนะคะทุกคนขัดไป ขัดไปจนกว่าสิพอใจนะคะ ไม่ใช่สิพอใจสิต้องจนกว่าเกล็ดน้ำตาลเนี่ยมันจะหมดนะคะ เนี่ยนะ ขัดไปขัดไปเรื่อยๆ โอเค ก็นี้นะคะน้ำตาลก็หมดแล้วนะคะหรือใครจะขัดต่อหรือพอกต่อก็ได้นะคะส่วนเราอ่ะก็แบบ ไม่ได้จะพอกต่อนะคะแต่จะล้างเลยเนาะ ล้างแบบไม่บาดผิวเลยทุกคน หนำซ้ำมันคือแบบกินได้ด้วยนะแต่ไม่แนะนำ <laughs> ไม่แนะนำดีกว่า นี่นะคะทุกคนค่ะของเราก็จะแบบดูเรียบเนียนนะคะ นี่คือแบบรอยแผลเต็มเลยเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้สครับนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันหายาก บำรุงผิวที่แบบผลัดเซลล์ผิวไปสักครู่หนึ่งนะคะทุกคน คือแบบขาวขึ้นมากทุกคน ก็คือแบบ ขาขาวกว่าแขนแล้วอะล่าสุดอะ ก็คือลองมาซื้อนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ นะคะสครับก็จะรูปประมาณเลยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ตึก นะคะ เต็มไปหมดเลย ก็คือสครับที่แอมขายอยู่นั่นเอง ก็แบบ น่าใช้มาก รีวิวก็คือแบบมีแน่นอนค่ะ เดี๋ยวทุกคนก็ลองไปสั่งซื้อดูนะคะทุกคน หลังจากเราสครับนะคะ เราก็ไปชงกาแฟมา เดี๋ยวเช็ดกล้องก่อน <laughs> ไม่ได้เช็ดกล้องเลย เราก็ไปได้ชงกาแฟมานะคะ พี่เราอ่ะซื้อที่ชงกาแฟมาใหม่ เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้นะคะ ตัดจากคลิปนี้ไป ตัดไป ไปดู
ฉันบอกตัวเองว่าพอแล้วนะ โตแล้วนะ ไม่เอาไม่ร้องแล้วนะ รู้ไหมว่ามีคนที่คอยให้ค่า ไปข้างหน้า ลุกขึ้นซับน้ำตาแล้วไปต่อ ฉันบอกตัวเองว่าพอแล้วนะ โตแล้วนะ ไม่เอาไม่ร้องแล้วนะ รู้ไหมว่ามีคนที่คอยให้ค่า ไปข้างหน้า ลุกขึ้นซับน้ำตาแล้วไปต่อ บางทีก็เหนื่อยบางทีก็ท้อไม่เอาที่เศร้าทำไม บางทีก็ปวดสมองไม่รู้ว่าเศร้าทำไม ฉันทำเพื่อใครกันเนาะก็ลองนึกย้อนมองไป นั่งมองแต่รูปเดิมๆที่มันไม่เคยจะย้อนไปเอ้ยเอ้ย ตอนนี้อันแน่ you know me แล้วกูจะท้อทำไม ท้อไปกูก็ไม่ได้อะไรอยู่ดี ก็จะไปต่อมันก็จับให้แน่น รับรองว่ามันจะ
เป็นไงบ้างคะทุกคน ก็คือแบบดีใช่ไหม วันนี้นะคะเราก็จะมาออมตังกันนะคะ ทุกคนเราออมทุกวันเลยนะคะ วันไหนที่เราอยากซีออมเราก็ซีออมนะคะ วันไหนออมเยอะก็ดี นี่ก็จะเป็นกระปุกเรานะคะ วันนี้เราจะออมเท่าไหร่ดี เราจะออมให้หมดนี่แหละ 40 80 บาทนะคะ 101 วันนี้ออม 101โอเคค่ะทุกคนเราก็จะออมไปก่อนนะคะ 20 บาท แล้วก็ 40 บาทค่ะทุกคน วันนี้ออม 40 แล้วก็ 60 นะคะทุกคน นี่ 60 60 ออม 80 นะคะทุกคน นี่ หยอดลงไปเลย ออม 100 นะคะทุกคน อันนี้ไม่ได้ตั้งโปรแกรมจิตนะว่าแบบว่าเออเนี่ยคือเงิน100หมายถึงว่าที่ใส่ไปเนี่ยอันเนี้ย100ละ100 บาท ทำไมต้องใส่แค่นี้เพราะว่ารูมันมีแค่นี้นะคะทุกคนเราก็เลยต้องพับไปก็ออมวันนี้ออม100ก็ดีใจนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะเครื่องที่แอมรีวิวให้เมื่อกี้นะคะที่แอมถ่ายดูแอมถ่ายลงไปใน TikTok นะคะถ้าใครชอบนะคะราคาก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 5,000 นะคะหรือ 2,000 3,000 4,000 ต้นๆนะแต่แอมซื้อมา 4,000 ที่ศาลายา เซ็นทรัลพี่แอมกับแอม ต่อไปนะคะทุกคนเราก็จะไปทำงานกันค่ะทุกคนได้รายได้อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้อาจจะได้รายได้100ไม่ก็50 60 70ประมาณนี้เพราะเรามาเร็วนะคะเราไปทำงานเร็ว เราไปทำงาน <coughs> ที่บ้านของเรานะคะไม่ใช่ ที่บ้าน อาเรานะคะก็โกนั่นแหละ เราก็ไปทำงานช่วยเขานะคะไม่ได้ช่วยแบบช่วยขายของแต่แบบช่วยลูกค้าสแกนคือแบบ งานง่ายๆได้50อะทุกคนแค่ไปนั่งเล่นโทรศัพท์ก็ได้ทำอะไรก็ได้ไม่ต้องมานั่งแกะของนู่นนี่นั่นจ่ายเงินจ่ายได้นะคะแต่ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ต้องทำก็ได้วันไหนขี้เกียจก็ไม่ต้องจ่ายเงินแต่แค่แบบสแกนเวลาลูกค้ามีปัญหาก็คือแบบเรียกเราจ้าเพราะว่าเราเก่งที่สุดในบ้านแล้ว ค่าเสียเวลานะคะทุกคน นั่นแหละ ค่าเสียเวลาก็คือแบบวันหนึ่งได้50 60อะทุกคน นั่งเฉยๆเล่นเกมพอลูกค้ามีอะไรก็ปรึกษาอันนี้งานถนัดเราเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าร้านนะคะอยู่ใกล้ๆติดบ้านเรานั่นแหละก็นั่นแหละก็ใกล้ๆกันเพราะว่าเราอยู่นั่น ก็โกเราอยู่นั่น คนเราจะเตรียมเสบียงนะคะทุกคนอันนี้เก็บไป ไว้ริมๆหน่อย ปิดสวิตช์นะคะทุกคน แล้วก็เอาอะไรนะอุ้ยแว่นเป๋ทุกคนเรานอนทับแว่นเป๋เลย อะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวค่อยมาซ่อม เตียงของเราวันนี้นะคะก็จะมีสายชาร์จค่ะทุกคน แล้วก็ AirPods ด้วยนะคะ ยาดมนิดหน่อย ไป พร้อมเดินทางนะคะทุกคน เอาแก้วน้ำไปด้วย ทุกคนตอนนี้คือเป็นเวลา กี่โมงแล้ววะเนี่ย3:19 นาทีใช่ไหมใช่3:19 นาทีนะคะทุกคนก็พร้อมไปแล้วนะคะ ทุกคน น้ำไป ปิดไฟก่อน มาทำงาน โอ๊ย เลิกงานแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือ เข้าบ้านค่ะ เลิกงานแล้วได้ตังค์60 บาท 60นะคะ ติปมา ก็จะเอาไปหยอดกระปุกนะคะทุกคน วันนี้หนูออกไปแล้วต้อง101นะแม่
ดีมาก
ไป นี่นะคะทุกคน ได้มา60นะคะ แล้วก็จะออม10 บาท แล้วก็อีก50ก็จะใส่กระปุกไว้นะคะ หยอดอีกแล้วนะคะ แล้วก็อีก20ค่าบริการ นะคะ20ไปแล้วนะคะ ค่ะหลังจากนี้ก็จะอาบน้ำแล้วก็ดูทีวีแล้วก็นอนนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง Amp and Scrub ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Like a Hellcat.